สวัสดีค่ะ วันนี้อีสานสารพันจะพาพี่น้องมาตอนมะละกอเนาะคะได้ไปแล้วหนึ่งต้นมะละกอเตี้ยค่ะ ก็เป็นที่พอใจมากเลย <laughs> เดี๋ยวเรามาตอนต้นมะละกอเตี้ยอีกหนึ่งต้น อุปกรณ์ก็มีนี่นะคะ แก้วกาแฟ แล้วก็มีตอกเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ส่วนข้างในก็จะเป็นขุยมะพร้าวที่เราแช่ด้วยน้ำส้มขวัญไม้ เดี๋ยวเราทำการตอนกันเลยนะคะ ตอนขุยมะเอ้ย <laughs> เดี๋ยวเราทำการตอนกันเลยนะคะ ตอนต้นมะละกอ มะละกอเตี้ย นี่ค่ะ กิ่งนี้นะคะ กิ่งเล็กๆนะคะ จากยอดของมะละกอลงมาประมาณสองฟุตนะคะ เราก็จะทำการตอนที่นั่นค่ะ ดูกันค่ะ เราก็ดูว่าตรงไหนที่มันพอดีนะคะ ความแก่ของเขาที่แบบว่าไม่อ่อนมากแล้วก็ไม่แก่จนเกินไปค่ะ ค่ะ นี่ก็คือเราทำการเฉือนสองสองครั้งแล้วนะคะ ด้านบนค่ะ ด้านบนแล้วก็ด้านล่างอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ ปากแผลของเขาเพเยอนะคะ น่าแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยแบบนี้เลยนะคะ เราต้องให้ปากเขาเพเยอค่ะ นี่ค่ะ เข้าไปได้เลย นี่ค่ะ นี่ก็เป็นส่วนที่มันเพเยอแล้วนะคะ นี่ค่ะทำการทำการตัดเนื้อเยื่อให้รอบแล้วนะคะ อันนี้ค่ะ ทำการเลยนะคะ มัดด้วยตอกเลยค่ะ มากเลย ต่อไป ต่อไปเราก็นำถุงพลาสติกนะคะ ในส่วนที่เรามีนะคะ มาทำให้เป็นประโยชน์ ร้อยนี่ค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราใช้ เทปใสปิดปากมันอีกทีนึงนะคะ การตอนของเราก็ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ เขาก็จะออกราก เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีนึงค่ะ พอถึงเวลาเดี๋ยวจะอัปเดตให้พี่น้อง ทุกๆท่านได้ได้ชมไปด้วยกันนะคะ เรียนรู้ไปด้วยกัน ค่ะสำหรับการตอนมะละกอต้นเตี้ย อย่างที่เราอยากได้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะในอุปกรณ์ที่เรามีอยู่นะคะ ก็เก็บๆเอาแถวนี้อะค่ะ ค่ะ แก้วกาแฟ ก็ซื้อหน่อยก็ขลุยมะพร้าวค่ะ ซื้อ นะคะ แล้วก็น้ำส้มควันไม้ค่ะ น้ำส้มควันไม้ก็ซื้อจาก เกษตรกรชาวบ้านค่ะ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อไปที่ ช่องเกษตรชาวบ้านนะคะ เพราะว่าช่องของท่านก็มีหลายอย่างค่ะในการทำเกษตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยไม่ว่าจะเป็น น้ำส้มควันไม้ค่ะสำหรับคลิปนี้การตอนมะละกอต้นเตี้ยก็เสร็จสิ้นนะคะสะดวกในการเก็บและสวยงามในพื้นที่ด้วยค่ะ ก็สวยงามนะคะมะละกอต้นเตี้ยแล้วมีลูกดกๆอะไรเงี้ย ก็ทำให้แลดูเป็นเป็นไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งที่กินได้ด้วยค่ะ ค่ะ ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้อีสานสารพันขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ให้กำลังใจอีสานสารพันนะคะ ก็ขอบคุณก็ขอบพระคุณทุกๆท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านค่ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับอีสานสารพันค่ะ พระเจ้าอวยพระพรค่ะ